เก่าเจริญ
ถือไว้
จ้า
ถ่ายผมไว้
เอาต่างอะ ตัวเก่าเจริญ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยากเอาแก้วฟ้าอยู่
ตัวใด
มันสิเสื่องหยังควายตัวใดมันขึ้นนั่น
ตัวใดที่เครื่องเก่าแม่นี่บ่
ตัวเก่าอยากใส่แม่นั่น
ใส่อีนั่น
โอ้ปูก็
อันเก่า
ได้
ใส่แม่ผมมันขึ้นแม่นางแม่นึ่ง
เอาอันเผือกใส่ตัวนี้ไหม โอ้ยเผือกคือว่ามีโปสเตอร์วะเขาสิเสียบ่
นี่บักกะสิหามาให้แล้วเนาะ
เออ
มันอยู่ในรถนั่นล่ะยังบ่ทันตัดนี่ตะพอพันคุ้ยอยู่นี่ก็ บ่เศร้าโตอยู่บ่
เออไปเอาแก้วฟ้าอีกตัวหนึ่ง
แก้วฟ้าใส่แม่ไหน
แก้วฟ้าใส่แม่นี่
ใส่แม่นี่
ตัวนี้มันจะมันบ่บรรลุปานใดมันช่วงสั้นกันควายตัวใหญ่มันอย่างนั้น
ใส่แม่
แก้ว
โอ้ยมัน
มัน
อ
ก็ใหญ่เบิดนั่นล่ะมันออกมันใหญ่ทั้งนอก
เอาดากออก
อกมาให้ได้ขายแม่ถิ่มรถนะ
ดอก
ออกมาตัวซ้ำหมานี่พอตัวบักใหญ่ก็คือการพัฒนานี่มันบ่ได้ของเขามาเหมือนเตตา
แต่ว่ากัน โอ้
อย่างหน่อยได้ของเขามาแปดเป็นพันธุกรรมเป็นนี่เพื่อพัฒนาต่อไปนะมันสิโอเค
นี่เนาะมันก็บ่ได้ใหญ่
แต่ถ้าบ้านเฮานั่น ย่านมันออกมาใหญ่ย่านหยังย่านขายได้หลายบ่ <laughs> ย่านขายได้หลาย
มันบ่ใหญ่ทั้งนอกดอกมันบ่ได้ใหญ่ในท้องดอก
เอากระสันเขาขายแม่มันถิ่มยังว่าเขาเสื่องอยู่ปีเดียวแม่คุ้ยไปเห็นจะควักแล้ว
เอาอัน เอาเก่าเจริญใส่อันนั้นเอาอันนี้ใส่อันนี้
เอา เจ้าตัวใหญ่หลายมันออกลูกห้า
เก้าเจริญใส่แม่นี่
บ่เอาเก่าเจริญใส่แม่นั่น
ก้อนนั่น มันไวยาก
แม่นั่น
<laughs> แม่มันน้อย
อี
เอาแก้วฟ้าใส่ตัวนี้
ขายผมซะไป ผมมักซื้อควายตัวหน่อยทายเบิ่งให้เห็นตัวควายเบิ่งน่ะเออ นี่ละแม่น้อยๆจังซี่ผมมัก
<laughs> ช่วง
เนาะไทยพี่น้องหามีผู้มักคือผม
มันบ่คือกันเนาะ
แม่น้อยๆจังซี่ล่ะเตี้ยๆลำๆนี่นะ
แม่นแล้วผู้ดัดแปลงได้
พัฒนาเนาะ
พัฒนา
ตาว่าพัฒนาผมก็สิพัฒนาเอาซั่น
พัฒนาพันธุกรรม
เอาแก้วฟ้าใส่ตัวนี้
นะครับแม่นี่ใส่กับแก้วฟ้าสิเป็นจังได
เบิ่งกันล่ะเบิ่งดูเข้ากันบ่
ไปไป
ว่า ช่วงเข้าบ่
ฝากติดตามนะครับ อีก10 เดือน11 เดือนได้เห็นแท้แน่นอน ผลผลิต
นั่นนี่ทับเบิดแล้วอยู่นี่สามแม่นี่ แม่ได้ขึ้นมากนี่ล่ะแม่นี่ล่ะขึ้นเฮ็ด
เดี๋ยวเซิ่งแล้วติดแล้วผมถามซื้อแล้วอยู่นี่
ถ้ามันติดก็ ไปแม่ไป
ถามจัก 12 เดือนสิบ่ขายให้อยู่บ่นี่
จองไว้โลด ปล่อยเลย